กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินในแอป Go Daily ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้นะครับไปเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับ ถ้าใครโหลดมาใหม่เลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ไม่เคยล็อกอินในแอปนี้นะครับ ไม่เคยเช็คอินล็อกอินอะไรนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ เข้าแอปนี้มาใหม่นะครับ จะได้รับเงิน 1 บาทนะครับ ในแอปนี้ไปเลยนะครับสำหรับนะครับ ใครที่เล่นมาใหม่ ๆ เลยนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับ ก็จะได้รับเงินไปเลยนะครับ แล้วก็การหาเหรียญนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาบอกก่อนนะครับว่าตรงไหนนะครับสามารถหาเหรียญได้บ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเหรียญในแอปนี้เลยนะครับ แล้วก็อันแรกก็จะเป็นตรงหน้านี้เลยนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับ แต่ละอันนะครับข่าวก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกอ่านได้นะครับ ว่าจะเอาข่าวแบบไหนนะครับ ถ้าเพื่อนจะเลือกข่าวนี้นะครับ สามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่นะครับ ว่ามีรูปเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีขีดสีส้มๆผสมกับแดงนิดๆนะครับ ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเต็มแล้วเราก็จะได้รับเหรียญมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่นะครับ แล้วก็หน้าแรกก็จะเป็นการหาเหรียญจากการอ่านข่าวนะครับ หน้าที่2นะครับให้เพื่อนกดปาดมา1ทีนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการดูโฆษณาไม่ใช่ครับ การดูวิดีโอนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นวิดีโอแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเกมนะครับ การสัตว์เลี้ยงนะครับ งานฝีมือนะครับ บันเทิงอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกดูได้นะครับ ว่าจะสามารถนะครับ เอาแบบไหนนะครับ ที่เพื่อนๆชื่นชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดคลิกเข้าไป1ทีได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับตัวเหรียญมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นมันเหมือนหน้าของตัวอ่านข่าวตัวนี้เลยนะครับ ไม่ค่อยแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่หรอกนะครับ แล้วก็ตัวที่3ก็จะเป็นพวกการดูโฆษณาไม่ครับ การดูวิดีโอเหมือน TikTok นะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ1ทีนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ขีดสีแดงๆนะครับ ล้อมรอบนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญตัวนี้มานะครับ ก็ถือว่าได้ช้านิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่เน็ตเพื่อนๆนะครับ ถ้าเน็ตช้าเหมือนผม ตอนนี้เห็นไหมครับ ถ้าเน็ตช้านะครับ ขีดสีแดงนะครับ ก็จะไม่ล้อมรอบนะครับ ไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเน็ตเราปกติเหมือนตัวนี้นะครับ ก็จะเริ่มขยับให้เราเองเลยนะครับ ตัวนี้ก็เกี่ยวกับเน็ตเราเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวที่4นะครับ กดคลิกเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ 4 ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับ จะมีพวกภารกิจรายวันนะครับ แล้วก็จะเป็นรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครที่เล่นใหม่นะครับขอฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่โค้ดข้างๆคลิปให้ผมด้วยละกันนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ 3,000 เหรียญไปเลยฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครที่ เข้าแอปนี้มาใหม่แล้วนะครับ ไม่เคยล็อกอินนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกเข้ามาล็อกอินเพื่อรับเงิน 1 บาทได้เลยนะครับ ผมก็เคยทำการเล่นแอปนี้ไปแล้วนะครับ ในการถอน 1 บาทของแอปนี้ไปแล้วนะครับ ในคลิปไหนคลิปหนึ่งนี่แหละครับ ก็นานมาแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรางวัลเช็คอินนะครับล็อกอินรับรางวัลนะครับ กดล็อกอินเลยนะครับ วันแรกก็จะได้รับมาอยู่ที่ 5,000 เหรียญนะครับ วันที่ 2 จะได้รับมาอยู่ที่ 8,000 เหรียญนะครับ สูงสุดจะได้รับมาอยู่ที่ 18,888 เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเช็คอินนะครับ แล้วก็รางวัล ภารกิจรายวันนะครับ จะมีข้างบนสุดก็จะเป็นดูวิดีโอเพื่อรับรางวัลนะครับ ตัวนี้นะครับต้องทำ3ครั้งจะได้รับเหรียญมา 10,000 ถึง 20,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็จะเป็นรับรางวัลนะครับ อ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือนนะครับ 1 ครั้งนะครับ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญนะครับ จะเท่ากับ 3,000 ถึง 8,000 เหรียญนี่แหละครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นการอ่านบทความนะครับ ผมก็อ่านเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ได้รับมาอยู่ที่ 4,000 กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนรอตัวกากบาทออกได้เลยนะครับ สามารถกดคลิกออกได้เลยนะครับ แล้วก็แต่ละภารกิจนะครับก็อาจจะยากนะครับ หรือว่าง่ายแตกต่างกันไปนะครับ อย่างเช่นการเล่นเกมตัวนี้นะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับตรงด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเห็นอยู่นะครับว่ามี 4 ตัวนี้นะครับ พวกเล่นความบันเทิงฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะกดมา อันที่ 3 ละกันนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ นี่นะครับจะเป็นการเล่นเกมของเกมตัวนี้นะครับ จะเป็นเกมยิงปลานะครับ แล้วก็เกมยิงปลาตัวนี้นะครับ สามารถหาเงินได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ภารกิจแรกนะครับ ก็จะเป็นเติมเงินสะสมนะครับ 100 บาทนะครับ เราจะได้รับเหรียญมาอยู่ที่ 90,000 เหรียญนะครับ แล้วก็สูงสุดนะครับ เราจะได้รับมาอยู่ที่นะครับ จะเป็นพวกการเติมนะครับสำหรับการได้รับสูงสุดจะเป็นการเติมนะครับ สะสมนะครับ เติมเงินนะครับ 15,000 บาทนะครับ ก็จะได้รับ 360,000 เหรียญนะครับ ก็ถือว่ายังน้อยนะครับ เติมไปตั้ง 15,000 บาท ก็ถือว่ายังน้อยนะครับ แล้วก็จะมีเกมหลายๆเกมมากนะครับ อย่างเช่นเกมข้างบนสุดตัวนี้นะครับ สูงสุดจะได้รับมาอยู่ที่ 51 ล้านเหรียญนะครับ กดคลิกเข้ามาเพื่อดูว่าจะมีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างนะครับ ส่วนมากนะครับจะมีแค่การเติมเท่านั้นนะครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นการเติมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เติมเงินสะสมนะครับ 0.99 นะครับ น่าจะเป็น 99 ดอลลาร์นะครับ 0.99 ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เหรียญเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นการเติมเช่นกันนะครับ ตอนนี้จะได้รับมาอยู่ที่ 14 ล้านเหรียญนะครับ ต้องเติม 49 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 1,500 บาทประมาณนี้นะครับ ครึ่งของ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็การถอนสำหรับนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็จะอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ กดคลิกเข้ามาตรงรูปเหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับ เหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปดาวนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆรอก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการถอนของแอปนี้นะครับ ใครที่เล่นใหม่นะครับ ก็จะมีอยู่นะครับสำหรับการเชิญเพื่อน ไม่ใช่นะครับการถอนเงิน 1 บาทนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับสำหรับนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นแอปนี้นะครับ ก็จะมีอยู่นะครับสำหรับนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ ก็จะได้รับเงินไปเลยนะครับ 1 บาทในแอปนี้ไปเลยฟรีๆเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับแอปนี้ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็การถอนแอปนี้นะครับ จะถอนสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาท ใช้เหรียญอยู่ที่ 100 ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็จะถอนอยู่ที่ 2 ช่องทางนะครับ จะมี True Money Wallet นะครับ แล้วก็จะเป็นการถอนแบบการใช้เบอร์มือถือนะครับ แล้วก็การใช้เบอร์นะครับ จะถอนสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นการถอน 200 บาทนะครับ ขั้นต่ำจะใช้เหรียญอยู่ที่ 20 ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็การถอนจะไม่มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจก็ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ